หญิงเศรษฐีเดินผ่านถนนเก่าแต่กลับต้องหยุดทันทีเมื่อเสียงเพลงของเด็กหญิงคนหนึ่งพาเธอย้อนกลับไปสู่ความลับที่เก็บซ่อนไว้ สิบหก ปี สามีเก่าตาบอดลูกสาวไม่เคยรู้ว่าแม่คือใครแล้วทำไมเธอถึงร้องไห้เหมือนฝนตกกลางถนน สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้ทั้งถนนต้องหยุดนิ่งและชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาลฝนตกโปรยปรายอย่างเงียบงันเหนือถนนสายเก่าในย่านตลาดกลางเมือง หญิงสาวในชุดเดรสหรูสีงาช้างก้าวลงจากรถเบนซ์อย่างระมัดระวัง รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นคอนกรีตเปียกน้ำเสียงดังก้องในความเงียบ ผู้คนเบี่ยงทางให้หญิงเศรษฐีเดินผ่านพวกเขามองด้วยสายตาทั้งเคารพและสงสัย เธอหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงกีตาร์โปร่งแผ่วเบาออยมากับสายฝน เสียงนั้นคุ้นเคยอย่างไม่น่าเชื่อ เธอหันไปทางเสียงเพลงทันที ใต้ร่มไม้ใหญ่ริมถนนมีชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนพื้น เขาใส่เสื้อยืดสีซีดและกางเกงขาดรุ่งริ่ง แว่นตาดำเก่าครอบตาที่หลับแน่นราวกับปกปิดดวงตาที่ไร้แสง มือที่สั่นไหวเล่นสายกีตาร์อย่างชำนาญเสียงเพลงไหลผ่านนิ้วมืออย่างเศร้าสร้อย ข้างเขามีเด็กหญิงตัวเล็กๆนั่งยองๆเธอร้องเพลงด้วยเสียงใสปนโศกเศร้า เสียงเด็กหญิงบาดลึกถึงกระดูกสันหลัง หญิงเศรษฐีชะงักมือยกขึ้นปิดปาก หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก ดวงตาเบิกกว้างเธอไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น ชายคนนั้นคืออดีตสามีของเธอ เด็กหญิงคนนั้นมีดวงตาเหมือนเธออย่างไม่มีผิด เธอรู้ในทันทีว่าเด็กคนนั้นคือใคร เสียงฝนดังขึ้นแต่มันไม่กลบเสียงในใจเธอได้เลย ทุกอย่างรอบตัวเงียบงันราวกับเวลาได้หยุดเดิน น้ำตาไหลจากดวงตาเธออย่างไม่รู้ตัว ภาพวันเก่ากลับมาทุกฉากทุกคำพูด วันนั้นเธอจากไปพร้อมกับชีวิตใหม่ ทิ้งเขาไว้กับความว่างเปล่า แต่เธอไม่รู้ว่าเขาจะตาบอด ไม่รู้ว่าเขาจะต้องร้องเพลงข้างถนนเพื่อมีชีวิตอยู่ มือเธอสั่นขณะเดินเข้าใกล้ เสียงเพลงหยุดลงทันที เด็กหญิงหันมามองตรงเธอขมวดคิ้วเล็กน้อย ก่อนจะถามด้วยเสียงใส คุณป้ารู้จักพ่อกับหนูเหรอคะ เสียงนั้นเหมือนลูกศรพุ่งตรงเข้าหัวใจ เธอก้มลงน้ำตาหยดลงพื้น คำพูดติดอยู่ในลำคอ ดวงตาอดีตสามีเธอสั่นไหวใต้แว่นดำ เขาเงยหน้าขึ้นแม้มองไม่เห็นแต่ก็รู้ว่าใครยืนอยู่ตรงนั้น ริมฝีปากของเขาขยับเบาๆ คือเสียงของเธอใช่ไหม ChatGPT said เธอสะอื้นให้แต่อดกลั้นไม่ให้เสียงดัง ริมฝีปากสั่นเทาขณะพยักหน้าช้าๆทั้งที่เขามองไม่เห็น มือเขาควานหาบางอย่างในอากาศ เธอรีบจับมือเขาไว้แน่นอบอุ่นแต่เปียกฝน เขานิ่งไปชั่วครู่เหมือนกำลังฟังเสียงหัวใจของเธอผ่านปลายนิ้ว เธอกลับมาทำไม เขาถามเบาๆ น้ำเสียงเต็มไปด้วยทั้งความเจ็บปวดและความคิดถึง เธอกัดริมฝีปากไม่รู้จะตอบอย่างไร เด็กหญิงเงียบไปรู้สึกถึงบางอย่างที่ใหญ่เกินกว่าจะเข้าใจ ฝนยังคงตกดวงไฟข้างถนนกระพริบแผ่วๆ กลิ่นฝนกลิ่นดินเปียกและกลิ่นเหงื่อของชีวิตผสมปนเป หญิงเศรษฐีมองเด็กหญิงนิ่งนาน เธอเห็นตัวเองในดวงตาของลูกคนนั้น ดวงตาที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ เธอคือ เสียงเธอสั่น เด็กหญิงพยักหน้าก่อนจะยิ้มบางๆ พ่อบอกว่าคุณแม่อยู่ในเมืองใหญ่สวยเหมือนนางฟ้า คำพูดนั้นทำให้เธอทรุดลงนั่งข้างถนน เธอร้องไห้เหมือนฝน น้ำตาไหลรวมกับน้ำฝนที่ไหลบนใบหน้า หัวใจเธอแตกละเอียดในความเงียบงันของถนนสายเก่า เสียงกีตาร์ดังขึ้นอีกครั้งช้าๆเนิบๆ เป็นทำนองเดิมที่เธอเคยได้ยินเมื่อสิบหกปีก่อน มือเขายังจำทำนองได้แม้ดวงตาจะจำไม่ได้อีกแล้ว หญิงเศรษฐีกระชับมือเขาไว้แน่นขึ้น ดวงตาเธอมองผ่านม่านน้ำตาไปยังอนาคตที่ไม่เคยคาดคิด แต่ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เสียงเด็กหญิงเริ่มร้องเพลงใหม่ เสียงนั้นสั่นไหวเล็กน้อยแต่หนักแน่น มันเป็นบทเพลงแห่งคำถาม คำถามที่ไม่มีใครกล้าตอบ ท่ามกลางเสียงฝนและความเงียบที่กัดกินหัวใจทุกคนที่อยู่ตรงนั้นสายตาของผู้คนเริ่มจับจ้องมาที่พวกเขา แม่ลูกและชายตาบอดที่ดูเหมือนไม่ควรมาอยู่ด้วยกัน บางคนหยุดเดินบางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพ แต่สำหรับเธอโลกทั้งใบได้หยุดหมุน เธอมองลูกสาวอย่างเต็มตา ดวงตาคู่นั้นทั้งอ่อนโยนและเข้มแข็ง เหมือนชายที่เธอเคยรักสุดหัวใจ เหมือนเธอในวันที่ยังไร้บาดแผล เธอยื่นมือไปลูบผมลูกสาวเบาๆ เด็กหญิงชะงักเล็กน้อยแต่ไม่ถอยหนี มือเล็กๆจับมือแม่ตอบ อบอุ่นอย่างที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน หนูชื่ออะไร เธอถามเสียงแผ่ว พ่อเรียกหนูว่าน้ำใจค่ะ ชื่อที่เหมือนตอกย้ำบาปของเธอเอง เธอเคยทิ้งเขาเพราะต้องการชีวิตที่มั่นคง แต่สิ่งที่มั่นคงที่สุดกลับอยู่ตรงหน้าเธอตอนนี้ แม่ขอโทษ เสียงนั้นแทบไม่เป็นคำพูด เขานั่งนิ่งมือยังดีดกีตาร์ช้าๆ แต่เสียงดนตรีเริ่มสั่นไหว เขากำลังร้องให้แม้จะไร้น้ำตาให้เห็น ฝนตกหนักขึ้น เปียกปอนทั้งตัวและหัวใจ แต่ไม่มีใครลุกหนีจากตรงนั้น ราวกับทั้งถนนกำลังฟังเรื่องราวที่ไม่ต้องพูด หญิงเศรษฐีหันมองรอบตัว ไม่มีคฤหาสน์ไม่มีรถหรูไม่มีทองคำ มีเพียงพวกเขาสามคน และเสียงเพลงที่กำลังเล่าเรื่องที่เธอหนีมาตลอดชีวิต เสียงกีตาร์หยุดลงอีกครั้ง เขาวางเครื่องดนตรีไว้ข้างกายอย่างช้าๆ เงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้าทึมเทา ฝนยังคงโปรยปรายไม่หยุด เรามีบ้านอยู่ในซอยเล็กๆข้างหลังตลาดเขาพูดเบาๆหลังคารั่วแต่ไม่เคยปล่อยให้น้ำใจเปียกฝน เธอฟังแล้วรู้สึกเหมือนมีเข็มทิ่มแทงในอก เขาไม่เคยโกรธไม่เคยกล่าวโทษ แต่ความเงียบของเขากลับดังกว่าคำตำหนิใดๆเด็กหญิงลุกขึ้นคว้าถุงผ้าเก่าๆที่มีเหรียญไม่กี่เหรียญ เธอยิ้มให้แม่แล้วพูดว่า วันนี้ได้เงินพอซื้อข้าวกับไข่แล้วค่ะ หญิงเศรษฐีใจหาย เธอไม่รู้เลยว่าทั้งสองมีชีวิตอยู่ด้วยอะไร ไม่รู้ว่าพวกเขาเผชิญอะไรมาในสิบหกปีที่เธอหายไป เธออยากย้อนเวลาอยากลบทุกความผิด แต่ไม่อาจทำได้ มือเธอสั่นเมื่อเอื้อมไปแตะถุงผ้าในมือเด็ก มันทั้งเปียกและเย็น เธอล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อโค้ท หยิบซองเงินที่พกติดตัวเสมอออกมา เอาไว้ใช้เถอะลูกแม่มีมากพอ แต่เด็กหญิงส่ายหน้าเบาๆ พ่อบอกว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่ซื้อได้ เธอชะงักราวกับถูกตบกลางใบหน้า เขายังสอนลูกด้วยหัวใจที่เธอเคยหลงรัก แม้ไม่มีทรัพย์สมบัติแม้ไม่มีแสงตะวัน แต่เขามีเกียรติมีศักดิ์ศรีและมีลูกที่เปล่งประกายเหมือนแสงดาวในคืนมืด เธอมองเขาอีกครั้ง อยากพูดอะไรสักอย่าง แต่ไม่ทันได้เอ่ยคำใด เขาลุกขึ้นยืนแม้ต้องพยุงตัวเองอย่างช้าๆแล้วเอื้อมมือไปลูบหัวลูกสาว ก่อนจะพูดกับเธอด้วยเสียงมั่นคง ถ้าเธอมาเพราะสงสารก็กลับไปเถอะคำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในหัวใจของเธอ เธอไม่ได้มาเพราะสงสารหรือเธอคิดว่าไม่ใช่ แต่ในสายตาเขามีเพียงความกล้าและความปวดร้าวที่ไม่ยอมให้ใครมาแตะต้อง ฝนยังคงตกแต่เธอกลับรู้สึกเหมือนตัวเองยืนอยู่ใต้แสงแดดที่แผดเผา เธอพยายามกลั้นน้ำตา พยายามยืนตรงไม่ให้ล้มลงตรงนั้น ฉันไม่ได้มาเพื่อสงสารฉันมาเพราะฉันคิดถึง เสียงเธอสั่นแต่ดวงตาแน่วแน่ เขานิ่งไปชั่วขณะ น้ำใจเงยหน้ามองแม่สับสนในคำพูดและบรรยากาศรอบตัว พ่อเด็กหญิงเอ่ยเสียงเบา เขาพยักหน้าแต่ยังไม่หันกลับ สิบหกปีเธอเลือกชีวิตที่ไม่มีเรา วันนี้เธอเห็นเราในความมืดแล้วอยากเป็นแสงอีกครั้งหรือ คำถามนั้นไร้คำตอบ เธอพูดอะไรไม่ออก เธอรู้ว่าเขาไม่ใช่คนเดิมที่รอคอย เขาคือชายที่ผ่านพายุผ่านความเจ็บและสร้างโลกใหม่ด้วยสองมือที่ไร้แสง เด็กหญิงก้าวมาจับมือแม่ไว้แน่น ถ้าแม่อยากอยู่กับหนูหนูยินดี เสียงนั้นบริสุทธิ์จนหัวใจเธอสั่น เธอก้มลงกอดลูกไว้แน่นแนบอก ครั้งแรกที่เธอได้สัมผัสเลือดเนื้อของตัวเอง เสียงสะอื้นหลุดออกมาจากลำคอ ไม่ใช่เสียงของเศรษฐี แต่เป็นเสียงของผู้หญิงที่สูญเสียเวลาอันมีค่าที่สุดในชีวิต เขาเงียบ สายฝนค่อยๆเบาบางลงเหมือนฟ้ากำลังฟัง แล้วเขาก็หันหน้ามาทางเสียงสะอื้นนั้น ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่นของการต่อสู้และการให้อภัย ถ้าเธอจะอยู่ก็อยู่ในฐานะของคนที่พร้อมจะเริ่มใหม่ ไม่ใช่คนที่อยากลบอดีต เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาผ่านม่านน้ำตา คำพูดของเขาไม่ใช่การยอมรับง่ายๆ แต่มันคือทางเลือกสุดท้ายสำหรับการกลับมา เธอพยักหน้าเบาๆทั้งหัวใจสั่นไหว ไม่มีคำสัญญาไม่มีคำขอโทษที่เพียงพอ มีแค่ความกล้าหาญที่จะอยู่และเผชิญหน้ากับความจริง เด็กหญิงน้ำใจจับมือทั้งสองข้างของพ่อและแม่ไว้ ใบหน้าเล็กๆของเธอเต็มไปด้วยความหวัง เราสามคนกลับบ้านกันนะคะ เธอกล่าวด้วยรอยยิ้มเล็กๆแต่มั่นคง ชายตาบอดยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยื่นมือไปข้างหน้าค้นหามือภรรยาที่เขาเคยรักหมดใจ มือของเธอรีบจับไว้แน่นไม่ปล่อย ราวกับจะไม่ยอมเสียเขาไปอีก ผู้คนที่มุงดูอยู่เงียบงันไม่มีเสียงปรบมือไม่มีเสียงซุบซิบ มีเพียงความรู้สึกบางอย่างที่หนักแน่นอยู่ในอากาศ ฝนหยุดตกแล้ว ท้องฟ้าคลี่ออกเป็นสีเทาอ่อน แสงแดดบางเบาส่องลอดผ่านเมฆที่แตกออกเหมือนหัวใจของเธอ พวกเขาเริ่มเดินไปด้วยกันช้าๆ บนถนนเก่าๆที่กลายเป็นเส้นทางใหม่ของความสัมพันธ์ รองเท้าหรูของเธอเปียกน้ำจนไม่เหลือความสง่างาม แต่เธอไม่สนใจอีกแล้ว มือของเขาแม้มองไม่เห็นแต่มั่นคง มือของลูกสาวอุ่นและบริสุทธิ์ และเธอเองกำลังเดินกลับเข้าสู่บ้านที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ ในหัวใจของพวกเขาสองคนมาตลอดชีวิตพวกเขาเดินผ่านตลาดที่เริ่มเงียบ แผงขายของบางร้านปิดตัวลงเสียงระฆังจากวัดใกล้ๆดังแผ่วเบา กลิ่นหอมของข้าวสวยจากร้านข้าวแกงลอยมากับลม เสียงเด็กวิ่งเล่นในซอยข้างๆทำให้หัวใจเธออ่อนโยนลง เธอไม่เคยสังเกตสิ่งเหล่านี้มาก่อน ไม่เคยได้ยินเสียงธรรมดาที่งดงามขนาดนี้ ทุกย่างก้าวของเธอคือการยอมรับ ยอมรับอดีตยอมรับปัจจุบันและยอมเปิดทางให้อนาคต มือที่เคยถือกระเป๋าแบรนด์เนมหรูตอนนี้จับมือของลูกแน่นไม่ปล่อย มือที่เคยเซ็นสัญญาหลายสิบล้าน ตอนนี้กำลังสั่นอยู่ข้างมือของชายตาบอดที่เธอเคยทิ้ง เมื่อพวกเขาเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆที่เขาบอก บ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งปรากฏขึ้นท่ามกลางร่มไม้ ผนังไม้ผุพังบางจุดกระถางต้นไม้แตกบ้าง แต่เต็มไปด้วยกลิ่นของชีวิต กลิ่นของบ้าน ชายตาบอดเดินนำอย่างคุ้นเคย เขารู้ทางแม้ไม่เห็นทาง เด็กหญิงเปิดประตูไม้ที่ส่งเสียงเอียดเบาๆ ภายในบ้านมืดสลัวมีเพียงแสงจากหน้าต่างเล็กๆส่องลอดเข้ามา หญิงเศรษฐีมองไปรอบๆ ไม่มีอะไรเลยที่มีมูลค่าในตลาด แต่มีทุกอย่างที่หัวใจเธอโหยหา บนผนังมีภาพวาดดินสอเก่าๆที่ดูเหมือนฝีมือเด็ก เป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งในชุดกระโปรงยาว ยืนอยู่ข้างชายคนหนึ่งที่เล่นกีตาร์ เธอมองภาพนั้นแล้วหัวใจสั่นไหว น้ำใจยิ้มหนูวาดแม่ตอนยังไม่เคยเห็นตัวจริง เธอก้าวไปยืนหน้าภาพนั้นช้าๆเสียงเขาดังจากด้านหลัง ทุกคืนฉันเล่าเรื่องแม่ให้เธอฟัง เธอจึงวาดแม่จากหัวใจไม่ใช่จากตา เธอยืนเงียบมองภาพวาดที่เต็มไปด้วยจินตนาการและความรัก ภาพที่สร้างจากคำบรรยายของผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่เคยลืม ไม่ใช่ภาพที่สวยสมบูรณ์แต่มีบางอย่างที่ทำให้เธออยากร้องไห้ เพราะในนั้นเธอเป็นแม่ที่ดี ไม่ใช่หญิงที่ทอดทิ้ง เธอหันกลับไปมองเขา ชายตาบอดนั่งลงบนพื้นไม้ข้างกองหมอนเก่าๆเขาไม่ได้เปลี่ยนชุดเขาไม่ได้ลุกขึ้นมาแสดงอะไร แต่แค่การมีอยู่ของเขาก็ทำให้ทุกอย่างในใจเธอสั่นสะเทือน น้ำใจหยิบผ้าขี้ริ้วมาเช็ดเก้าอี้ไม้แล้วดึงแขนแม่ให้นั่ง นั่งก่อนค่ะเดี๋ยวหนูต้มน้ำให้แม่กิน เธอพยักหน้าเบาๆพลางนั่งลงอย่างระมัดระวัง ขอบเก้าอี้เย็นและแข็งแต่ในใจเธอกลับรู้สึกอบอุ่น เธอมองลูกสาวที่เดินไปยังมุมห้องอย่างคล่องแคล่ว ราวกับเด็กน้อยที่เติบโตท่ามกลางความจริงไม่ใช่ในโลกปลอมๆเขาหันหน้ามาทางเธออีกครั้งแม้ดวงตาจะมืดบอด แต่เธอรู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองทะลุทุกกำแพงในใจ สิบหกปีฉันไม่เคยคิดว่าจะได้ยินเสียงเธออีก และตอนนี้เธอนั่งอยู่ตรงหน้า น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความจริงไม่ใช่การกล่าวโทษ เธอก้มหน้าลงมือสั่น ฉันไม่มีข้อแก้ตัว มีแค่หัวใจที่ยังเหลืออยู่ เขานิ่งเงียบไปสักพักก่อนพูดช้าๆหัวใจที่เหลือยังมีค่าถ้าพร้อมจะใช้มันกับเรา ที่นี่ไม่มีคำว่าอดีตมีแต่วันนี้กับพรุ่งนี้ที่เธอเลือกจะอยู่ เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำแต่มั่นคง แล้วพยักหน้า เบาๆแต่แน่นอน แชท จี พี ที เซ เสียงกาน้ำเดือดดังแว่วจากมุมห้อง กลิ่นขิงอ่อนๆลอยมาตามไอร้อน น้ำใจเทน้ำร้อนใส่แก้วเก่าๆอย่างระวัง จากนั้นเดินกลับมาหาแม่ยื่นแก้วให้ด้วยมือเล็กๆที่อบอุ่น หญิงเศรษฐีรับแก้วไว้ด้วยมือทั้งสองข้าง ไอร้อนจากแก้วซึมเข้าสู่ฝ่ามือราวกับละลายความเย็นชาในใจ เธอยกแก้วขึ้นจิบช้าๆน้ำขิงร้อนจัดแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจของลูก ดวงตาเธอเริ่มพร่ามัวอีกครั้ง เขานั่งฟังเสียงโดยไม่พูดอะไร เหมือนกำลังฟังการเต้นของหัวใจที่เริ่มกลับมา เด็กหญิงนั่งลงข้างพ่อพิงไหล่เขาอย่างเคยชิน แล้วหันมามองแม่ แม่จะอยู่กับเรานานไหมคะ คำถามนั้นเหมือนคมมีดบางๆกรีดลงกลางใจ เธอกลืนน้ำลายอย่างยากเย็นก่อนตอบช้าๆถ้าลูกอยากให้แม่อยู่แม่จะไม่ไปไหนอีก แววตาของเด็กหญิงสว่างวาบ ก่อนจะยิ้มกว้างที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็น เธอไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร บ้านเก่านี้อาจไม่มีแอร์ไม่มีเครื่องครัวทันสมัยไม่มีเสื้อผ้าราคาแพง แต่ที่นี่มีแสงสว่างจากหัวใจสองดวง ที่ไม่เคยเลิกรอเธอ ฝนหยุดไปนานแล้ว แต่กลิ่นดินเปียกยังคงหอมกรุ่น แสงแดดอ่อนๆเริ่มส่องผ่านหน้าต่าง ตกกระทบผนังไม้เก่าและภาพวาดบนผนัง เธอยืนขึ้นเดินไปยังมุมนั้นแล้วคุกเข่าลงช้าๆหยิบดินสอแท่งหนึ่งขึ้นมา และเริ่มวาดรูปของพวกเขาสามคน ด้วยมือที่เคยเขียนคำสั่งแต่วันนี้เขียนด้วยหัวใจมือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงลากเส้นอย่างมั่นคง ภาพใบหน้าของเขาถูกวาดด้วยรอยย่นที่อ่อนโยน ดวงตาปิดสนิทของเขาไม่ใช่สัญลักษณ์ของความบอด แต่คือเครื่องหมายของการอดทนและศรัทธา ถัดมาเธอวาดตัวเองนั่งข้างเขา ไม่ใช่หญิงเศรษฐีไม่ใช่คนที่หนีไปจากอดีต แต่เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่กลับมาหาแสงแท้ในชีวิต และตรงกลางระหว่างพวกเขา เธอวาดน้ำใจ เด็กหญิงที่เกิดจากความรักและเติบโตขึ้นจากความหวัง เมื่อวาดเสร็จเธอวางดินสอลงข้างภาพ เสียงลมหายใจของเขายังสม่ำเสมอ เขาเงียบแต่รู้ว่าเธอกำลังทำอะไร น้ำใจลุกขึ้นยืนมองภาพอย่างภาคภูมิใจ แม่ว่าสวยมากเลยค่ะ เธอยิ้มบางๆพลางลูบหัวลูกเบาๆแล้วหันมาทางเขา ฉันวาดเราไว้บนผนังนี้แล้ว ครั้งนี้จะไม่มีใครลบมันออกได้อีก เขายื่นมือออกมา เธอเดินไปจับไว้แน่นอีกครั้ง ไม่มีคำพูดอีกต่อไปในตอนนั้น เพียงแค่มือสองคู่ที่ประสานกันแน่น หัวใจสามดวงที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน บ้านไม้เก่าเงียบสงบ แต่ในความเงียบนั้นเต็มไปด้วยเสียงของความรักที่ฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งแสงแดดยามบ่ายอาบไล้ภาพวาดบนผนังอย่างนุ่มนวล ลายเส้นยังเปียกหมาดนิดๆจากเหงื่อและฝุ่นในอากาศ แต่สำหรับเธอมันคือผลงานที่มีค่าที่สุดในชีวิต เสียงจักจั่นร้องจากต้นไม้ด้านนอกราวกับร่วมยินดีเงียบๆกลิ่นขิงอ่อนๆยังอ้อยอิ่งในบ้าน เขาคลำทางไปนั่งข้างเธออย่างเงียบๆแม้ไม่เห็นภาพที่เธอวาด แต่เขาสัมผัสได้จากมือเธอ เธอรู้ไหมเขาพูดเบาๆผนังบ้านนี้เคยมีแต่เงาจนวันนี้ เธอมองเขาน้ำตาคลอเบ้าอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจอีกต่อไป มันคือหยดน้ำแห่งการให้อภัย แห่งการเริ่มต้นใหม่ที่เธอไม่เคยกล้าฝันถึง น้ำใจยื่นกระดาษแผ่นเล็กๆมาให้ เป็นภาพวาดของเธอเองครอบครัวสามคนจับมือกันกลางทุ่งหญ้า ดวงอาทิตย์ใหญ่โตส่องแสงอยู่ข้างหลัง ไม่มีความเศร้าในภาพนั้น มีแต่รอยยิ้มและท้องฟ้ากว้างที่ไม่มีขอบเขต เธอกอดลูกแน่นอีกครั้ง แล้วพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ แม่จะอยู่ที่นี่ แม่จะเริ่มเรียนรู้ไม่ใช่แค่จากอดีตแต่จากพวกเธอ เขายิ้มแม้ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเวลาที่โหดร้าย น้ำใจหัวเราะเบาๆอย่างเด็กที่เพิ่งได้ของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิต บ้านหลังเก่าไม่ได้เปลี่ยนไป แต่หัวใจที่อยู่ข้างในเปลี่ยนไปหมดแล้ว เสียงนกร้องเบาๆจากกิ่งไม้ด้านนอก สายลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้ผ้าม่านผืนเก่าไหวเบาๆเธอหันมองรอบบ้านอีกครั้ง ทุกอย่างยังเหมือนเดิมพื้นไม้ลั่นเอียดเมื่อก้าวเดิน หลังคายังมีรอยน้ำซึมตรงมุม แต่ในดวงตาของเธอตอนนี้ทุกสิ่งกลับดูมีค่า เพราะที่นี่มีเขา มีน้ำใจ และมีโอกาสใหม่ที่ชีวิตมอบให้โดยไม่คาดคิด เสียงเท้าของน้ำใจเดินย่ำไปมาบนพื้นไม้ เธอหยิบกล่องเก่าๆจากใต้โต๊ะข้างในเต็มไปด้วยกระดาษพับถุงข้าวสารและรูปถ่ายขาดขอบ เธอหยิบรูปใบหนึ่งขึ้นมา เป็นรูปเธอกับเขาเมื่อตอนหนุ่มสาว ถ่ายตอนยิ้มให้กันอย่างไม่รู้อนาคตจะพาไปทางไหน มือของเขายื่นมาแตะขอบรูปเบาๆฉันเก็บมันไว้ตลอดเขากระซิบ เธอมองหน้าเขาน้ำตาร่วงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะได้เจอความรักที่ไม่เคยหายไป เพียงแค่หลบอยู่ในเงาเงียบของกาลเวลา เสียงท้องของน้ำใจร้องเบาๆทุกคนหัวเราะขึ้นมาพร้อมกัน เสียงหัวเราะแรกในบ้านหลังนี้ในรอบหลายปี เธอลุกขึ้นเดินไปที่ครัวเล็กๆเปิดตู้เก่าหยิบข้าวสารออกมาด้วยมือที่ไม่เคยหุงข้าวเองมานาน วันนี้แม่จะทำกับข้าวให้พวกเรากินเอง เขาหัวเราะเบาๆเธอจำได้หรือเปล่าว่าต้องต้มน้ำก่อน เธอยิ้มพลางมองหม้อเก่าๆบนเตา แม่ทำได้น่าถ้าน้ำใจช่วยดูไฟให้ เด็กหญิงพยักหน้าหงึกๆและวิ่งมาหาแม่อย่างตื่นเต้น ในห้องครัวเล็กๆนั้น เสียงหัวเราะยังคงดังต่อเนื่อง กลิ่นข้าวเริ่มลอยออกจากหม้อ และวันที่เคยว่างเปล่ากลับเต็มไปด้วยชีวิตอีกครั้งเธอคนเดิมที่เคยอยู่แต่ในห้องแอร์เย็นจัด ตอนนี้ยืนอยู่หน้าหม้อข้าวที่ร้อนระอุ เหงื่อผุดขึ้นตามหน้าผาก แต่เธอยิ้ม น้ำใจยืนข้างๆช่วยปอกไข่ต้มด้วยความตั้งใจ เขานั่งฟังเสียงของทั้งสองคนจากห้องรับแขกเล็กๆเสียงหัวเราะเสียงถ้วยชามกระทบกัน มันคือเสียงของบ้าน ไม่ใช่แค่หลังคาและฝาผนัง แต่คือที่พักใจที่เขารอมาตลอดชีวิต เธอหันมาทางลูกแล้วถามเสียงเบา น้ำใจหนูอยากให้แม่อยู่ที่นี่จริงๆใช่ไหม เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นยิ้มตาหยี หนูฝันถึงวันนี้มาตลอด คำตอบนั้นทำให้หัวใจของเธออบอุ่นกว่าหม้อข้าวที่เดือดอยู่ตรงหน้า เมื่อข้าวสุกเธอตักลงจานเก่าๆอย่างระวัง ไม่ใช่เพราะกลัวร้อนแต่เพราะกลัวทำลายความรู้สึกที่กำลังเบ่งบานในอากาศ ทั้งสามคนนั่งล้อมวงกันบนพื้น จานข้าวธรรมดาวางบนผ้าขาวเก่าที่ถูกปูไว้ เขาตักข้าวขึ้นช้าๆลิ้มรสคำแรกและนิ่งไป ข้าวคำนี้เหมือนเมื่อก่อนเขาพูดเบาๆเธอมองเขาแล้วหัวเราะเบาๆไม่เหมือนเลยมันแข็งไปด้วยซ้ำ แต่มีรสชาติของครอบครัวอยู่ในนั้น เขาตอบกลับโดยไม่ต้องคิด น้ำใจเคี้ยวคำโตยิ้มกว้างเหมือนเด็กที่เพิ่งได้ของขวัญปีใหม่ อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ เสียงจิ้งหรีดเริ่มร้องจากนอกบ้าน แสงแดดค่อยๆเลือนหายไปจากหน้าต่าง แต่ภายในบ้านหลังนั้น แสงจากหัวใจยังคงส่องสว่างไม่เคยริบหรี่แม้แต่น้อยค่ำคืนแรกของพวกเขาสามคน มาถึงอย่างเงียบงัน สายลมยามค่ำพัดผ่านหน้าต่างไม้ทำให้ม่านเก่าๆโบกไหว เธอช่วยน้ำใจปูฟูกบางๆบนพื้นไม้ ฟูกที่นิ่มบ้างแข็งบ้างแต่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของสองแม่ลูก เขานั่งพิงผนังไหล่ชิดกับหมอนขาดๆที่เคยใช้คนเดียวมานาน คืนนี้ฉันไม่ต้องนอนคนเดียวแล้วใช่ไหม เขาถามเสียงเบา เธอหันมองเขาดวงตาอ่อนโยน คืนนี้และทุกคืนต่อจากนี้ คำตอบนั้นทำให้เขาหลับตาลงช้าๆไม่ใช่เพราะง่วง แต่เพราะวางใจ น้ำใจนอนกลางระหว่างพ่อแม่ มือเล็กๆของเธอจับมือพ่อไว้ข้างหนึ่งมือแม่อีกข้างหนึ่ง เธอยิ้มก่อนหลับตาลงอย่างช้าๆพรุ่งนี้แม่ช่วยหนูขายเพลงด้วยนะ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่มีพลัง เธอพยักหน้าแม้รู้ว่าต้องร้องเพลงกลางถนน ต่อหน้าผู้คนมากมายที่อาจจำเธอได้ แต่เธอไม่กลัวอีกแล้ว เพราะเธอไม่ได้ยืนอยู่คนเดียว เธอหลับตาลงเช่นกัน ไม่ใช่ในห้องหรูไม่ใช่บนเตียงนุ่ม แต่บนพื้นไม้ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวใจ และในค่ำคืนนั้น ไม่มีเสียงฝนไม่มีเสียงร่ำไห้ มีเพียงเสียงลมหายใจสม่ำเสมอของครอบครัวหนึ่ง ที่เพิ่งกลับมาพบกันอีกครั้ง หลังจากการรอคอยยาวนานถึง สิบหก ปีรุ่งเช้าแสงแดดอ่อนๆท่าผ่านช่องไม้ ฝุ่นละอองในอากาศลอยละลิ้วในลำแสงที่ส่องเข้ามา เสียงไก่ขันดังจากท้ายซอยบอกว่าชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เธอลืมตาขึ้นอย่างช้าๆเห็นลูกสาวยังนอนหลับพริ้มมือยังจับเธอไว้แน่น เขานั่งอยู่ริมหน้าต่างแม้ดวงตาจะมืดแต่หันหน้าไปทางแสง เธอลุกขึ้นเดินไปยืนข้างๆแล้วนั่งลงเงียบๆไม่มีคำพูดใดๆมีเพียงความเข้าใจที่แน่นแฟ้น วันนี้พวกเราจะร้องเพลงด้วยกันไหมเขาถามเบาๆเธอยิ้มน้ำตาคลอ จะให้ฉันดีดกีตาร์ด้วยไหม เขาหัวเราะเบาๆแค่เธอยืนข้างๆก็ดังพอแล้ว เสียงหัวเราะของลูกดังขึ้นข้างหลัง น้ำใจลุกขึ้นมานั่งขยี้ตาแล้วรีบคว้าเสื้อเก่าตัวโปรด วันนี้หนูจะร้องเพลงที่แม่ยังไม่เคยฟัง ทั้งสามคนเดินออกจากบ้านด้วยกัน แสงแดดยามเช้าอบอุ่นเหมือนอ้อมกอดของอดีตที่ได้รับการให้อภัย ริมถนนสายเดิมผู้คนเริ่มเดินผ่านไปมา เสียงกีตาร์โปร่งเริ่มบรรเลงอีกครั้ง แต่วันนี้ไม่เหมือนเมื่อวาน วันนี้เสียงร้องมีพลังมากกว่าเดิม เพราะเสียงนั้นมาจากครอบครัวที่เจอทางกลับใจ เธอหลับตาลงยืนอยู่ตรงกลางระหว่างเขาและลูก สายลมเช้าโบกผ่านผมของเธอ กลิ่นขนมปังปิ้งจากร้านริมถนนลอยมาแตะจมูก ผู้คนเริ่มหยุดฟังรอยยิ้มค่อยๆปรากฏบนใบหน้า ไม่มีใครรู้เรื่องราวของพวกเขา แต่ทุกคนรู้ว่าเพลงที่ได้ยินนั้น เต็มไปด้วยความรัก และสำหรับเธอ วันนี้ไม่ใช่แค่วันใหม่ แต่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แท้จริง ในที่ที่เธอควรอยู่ ในบ้านหลังเก่าที่อบอุ่นกว่าทุกที่บนโลกใบนี้ จบบริบูรณ์